ของขวัญชิ้นใหม่แก้มบุ๋มว่าที่สามียกให้จนอึ้งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ ของขวัญชิ้นใหม่แก้มบุ๋มได้จากว่าที่สามี หญิงไทยทั้งประเทศอิจฉา ขึ้นแท่นว่าที่สะใภ้หมื่นล้านแล้วสำหรับแก้มบุ๋มปิยดา ว่าที่เจ้าสาวของพีทกันตพร เราจะได้เห็นโมเมนต์คลั่งรักของทั้งคู่มาตลอด ตั้งแต่เปิดตัว จนสาวๆอิจฉาแก้มบุ๋มหนักมาก ยกให้พี่พีทเป็นพ่อไมโครเวฟ พ่อคลั่งรัก พ่อคนอบอุ่น และเป็นผู้ชายที่ไม่ควรมีคนเดียวในโลกอีกด้วย แม้กระทั่งล่าสุดสาวแก้มบุ๋มก็ได้อวดความคลั่งรักของพี่พีท โดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแก้มบุ๋มเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักกับของสองชิ้น ที่พี่พีทซื้อให้พร้อมแคปชั่นระบุว่า หวานยังไงก็ยังหวานเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ มือถือเครื่องใหม่บวกกระเป๋าใหม่ คนรับก็ฟินเลย งานนี้แฟนคลับสาวๆต่างบอกอิจฉาแก้มบุ๋มหนักมาก ก่อนเจอพี่พีทไปทำบุญวัดไหนบอกด่วนเลยแม่